เอาทีนี้มาแล่นี่ต่างชาติที่ว่าแย่งอาชีพคนไทยกันแล้วค่ะโดยเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการสนธิกำลังบุกจับชาวต่างชาติที่ว่าลักลอบประกอบธุรกิจผิดกฎหมายบนเกาะพะงันอันนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ประกอบการท้องถิ่นเขาแล้วค่ะ โดยตำรวจภูธรเกาะพะงันค่ะได้รวมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและก็ฝ่ายปกครองโดยมีพันตำรวจโทวินิตบุญชิตเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการก็เข้าดำเนินการจับกุมนายเอมอสเลอบลองค่ะเป็นชาวแคนาดาอายุ 34 ปีหลังจากที่ว่าได้รับการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวและก็ชาวบ้านว่ามีการลักลอบเปิดร้านให้เช่ารถเครื่องไฟฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตในพื้นที่หมู่ 8 ค่ะบ้านซี่ธนูตำบลเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเฝ้าสังเกตการณ์และ
แล้วครับปล่อยได้ไปปล่อยเช้ารถเครื่องไฟฟ้าเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติและโดยมีการรับเงินสดบริเวณหน้าร้านนะครับซึ่งจดทะเบียนชื่อว่าดีมแอบอ้างชื่อบริษัทดีมครีเอทีฟจำกัดนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบของภาครัฐคณะข่าวตรวจสอบได้พบของกลางเป็นรถเครื่องไฟฟ้าทั้ง16 คันดูและก็ใบโฆษณาในการให้เช่ารถนะครับพร้อมทำพบลูกจ้างชาวเมียนมากำลังทำความสะอาดร้านด้วยสอบปากคำนายเอมอสนะครับให้การว่าตนเนี่ยเดินทางเข้าประเทศไทยโดยวีซ่านักท่องเที่ยวทราบดีว่าตนไม่มีสิทธิ์ทำงานหรือประกอบธุรกิจใดๆแต่เนื่องจากประสบปัญหาทางการเงินนี้ในธุรกิจรถเช่ามีโอกาสสร้างรายได้นะครับจึงตัดสินใจลักลอบเปิดร้านเลยซะให้เช่ารถเครื่องไฟฟ้านะครับโดย ไม่ได้รับอนุญาตนะครับรวมถึงปล่อยชาวบ้านพักด้วยวิลล่าด้วยนี่มาอยู่มาเที่ยวหรือมาอยู่เลยอันนี้นะครับที่เกาะงันนะครับผ่านแอปพลิเคชันด้วยนะครับ WhatsApp นี่แหละครับโดยใช้การสแกน QR code นะครับเพื่อติดต่อกับลูกค้าครับ
อ๋อนี่คือติดต่อกันโดยตรงเลยนะคะ
อินแกมีปัญหาทางการเงินเลยแต่เลยมาซื้อรถเครื่องให้เขาเช้านะยอม
มีวิลล่าอะไรเรียบร้อยค่ะโดยการกระทำของผู้ต้องหารายนี้ไม่เพียงเข้าข่ายความผิดกฎหมายแรงงานและกฎหมายประกอบธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่ว่ายังถือเป็นการแย่งอาชีพคนไทยในธุรกิจท้องถิ่นเป็นพฤติกรรมที่ไม่เคารพกฎหมายไทยและการส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวในภาพรวมค่ะอันนี้ประสบปัญหาทางการเงินของเราไม่เท่ากันนะนี่แกมีให้เช่ารถเครื่องมีวิลล่านู
ครับ นี่ มีวิลล่ามีห้องมีบ้านเช้านู่นนะแต่ว่าถือวีซ่านักท่องเที่ยวนี่
นั่นแหละค่ะก็ต้องจัดการให้แมทไปนะเพราะว่าคนไทยเราก็ถือว่าเสียผลประโยชน์เหมือนกัน
ครับทุก เสียผลประโยชน์มากเลยแหละครับนะ